กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็นำพระสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆ FC อีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อครับผมเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับวันนี้มีชุดพระปิดตานะครับมีชุดหลวงพ่อเงินนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกนะครับเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะครับนี่ฮะ หลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะครับพิมพ์แข้งหมอนนะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์แข้งหมอนนะครับสภาพสวยนะครับสภาพสวยเดิมเลยนะครับ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับกล้องมันเวลาส่องมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับนี่ครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าสนใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับองค์นี้สวยนะครับสภาพสวยนะครับซีลรักษาสภาพผิวไว้นะครับสภาพสวยเดิมนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับองค์นี้นะครับพระปิดตานะครับผมเอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับผมถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับองค์นี้สวยครับองค์นี้สวยนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงเกสรนะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงเกสรนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ยันสวยคมชัดนะครับยันสวยคมชัดนะครับเนื้อผงเกสรนะครับแช่น้ำมนต์นะครับ แช่น้ำมนต์นะครับองค์นี้ <coughs> เขาเปิดไว้ 1,000 นะครับผม 1,000 บาทนะครับ1,000 บาทนะครับผมต่อไปนะครับรายการต่อไป องค์นี้นะครับจะเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับนี่ฮะเนื้อตะกั่วเก่าๆมันๆนะครับขึ้นไข่แบบนี้เลยนะครับ ขึ้นไข่แบบนี้เลยนะครับพระปิดตาหลวงพ่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับ พิมพ์เขาเรียกอะไร พิมพ์ชะลูดพิมพ์อะไรนะครับไม่แน่ใจนะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วนะครับเก่าสวยนะครับเก่าสวยนะครับเอา 1,000 บาทเช่นกันนะครับ 1,000 บาทเช่นกันนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับต่อไปอีกองค์หนึ่งครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับพระปิดตาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับองค์นี้เนื้อเก่านะครับองค์นี้เนื้อเก่ามันนะครับด้านหลังเป็นหลังยันนะครับนี่ฮะ เจ้าของเดิมเขาบอกมานะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วเก่าๆนะครับขึ้นไขนะครับขึ้นไขเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับ เปิดไว้ 1,000 นะครับเปิดไว้ 1,000 บาทเช่นกันนะครับผม <coughs> ต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นพระคล้ายๆพิมพ์พระสังกัจจายนะครับหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับหายากไม่ค่อยเจอนะครับพระสังกัจจายหลวงพ่อกวยเนื้อตะกั่วพิมพ์เล็กนะครับสวยนะครับองค์นี้สวยนะครับองค์นี้ก็เอา 1,000 บาทนะครับผม 1,000 บาทนะครับชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปอีกองค์หนึ่งครับเป็นพระปิดตาอันนี้เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับเนื้อผงคุกลักนะครับนี่ฮะพระปิดตาหลวงพ่อโตวัดเนินนะครับหลวงพ่อโตวัดเนินชลบุรีนะครับชลบุรีนะครับ องค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยน่ารักนะครับ <coughs> ผงคุกลักสวยๆนะครับผงคุกลักสวยๆเลยนะครับเอา 1,000 บาทเช่นกันนะครับ ต่อไปอีกองค์หนึ่งครับอีกองค์หนึ่งนะครับหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโตวัดเนินนะครับองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับดูเนื้อตะกั่วเก่าย่นแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ เนื้อตะกั่วเก่าย่นแบบนี้ฮะ ขึ้นเกือบขึ้นสนิมแดงเลยนะครับเกือบขึ้นสนิมแดงเลยนะครับ ส่องดูมันมากเลยนะครับเอา 1,000 บาทเช่นกันนะครับ 1,000 บาทนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับเป็นชุดหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินเดี๋ยวเอาแบบราคาพิเศษนะครับจัดให้ราคาพิเศษนะครับหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่1นะครับองค์นี้เนื้อหาจัดจ้านนะครับดูนะครับผิวขึ้นน้ำทองทั่วองค์เลยนะครับผิวขึ้นน้ำทองทั่วองค์นะครับองค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยนะครับเอาราคาเบาๆนะครับหลวงพ่อเงินนะครับราคาพิเศษนะครับผมเอาองค์ละ800นะครับองค์ละ800นะครับอันนี้องค์ที่1แล้วกันนะครับองค์ที่1นะครับผม800 บาทครับ ต่อไปองค์ที่2ครับหลวงพ่อเงินชุดนี้สวยๆทั้งนั้นนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์แคปหน้าจอแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับองค์ที่2นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่2นะครับนี่ฮะ องค์ละ800นะครับไม่ลดแล้วนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ800 บาทนะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับเนื้อหามันๆนะครับเนื้อหามันๆนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับ อันนี้องค์ที่3ครับพิมพ์นิยมนะครับหูหักหน่อยนะครับหูหักหน่อยนะครับ อันนี้องค์ที่3นะครับแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้เลยนะครับแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปองค์ที่4นะครับองค์ที่4เป็นหลวงพ่อเงินองค์นี้เป็นพิมพ์ห้วยเขนนะครับพิมพ์เล็กหน้าหนูนะครับ ห้วยเขนพิมพ์เล็กหน้าหนูนะครับองค์นี้ก็เอา800บาทนะครับห้วยเขนจะมี2องค์นะครับมี2องค์นะครับสวยทั้ง2องค์เลยนะครับเป็นพิมพ์เล็กหน้าหนูทั้ง2องค์นะครับพิมพ์เล็กหน้าหนูทั้ง2องค์ครับ800นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มานะครับองค์ที่4ผ่านไปนะครับต่อไปองค์ที่5ครับองค์ที่5นะครับนี่ฮะพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมผิวหิ่งหิ่งนะครับผิวหิ่งหิ่งนะครับผิวหิ่งหิ่งนะครับอันนี้องค์ที่5นะครับองค์ที่5นะครับผม ต่อไปองค์ที่6ครับเดี๋ยวขออนุญาตไปไวๆเลยนะครับผิวหิ่งเก่าสวยเดิมนะครับนี่ครับ จะส่องให้ดูนะครับไม่ได้ปัดเลยนะครับ สภาพผิวหิ่งเลยนะครับ อันนี้องค์ที่6นะครับผมอันนี้องค์ที่6ครับผม800บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่7ครับองค์ที่7นะครับองค์นี้เก่าครับหล่อมีเนื้อเกินนะครับ อันนี้องค์ที่7ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่8ครับ องค์ที่8เนื้อเก่าๆมันๆครับนี่ฮะ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับอันนี้องค์ที่8นะครับองค์ที่8นะครับอันนี้องค์ที่8นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มาได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่9นะครับ องค์ที่9นะครับผม องค์ที่9เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับองค์ที่9นะครับต่อไปองค์ที่10ครับพิมพ์นิยมครับ เนื้อสวยๆครับองค์ที่10นะครับมาในองค์ที่10นะครับ <coughs> ต่อไปองค์ที่11ครับ องค์ที่11องค์นี้จะเห็นน้ำทองนะครับทั่วองค์นะครับ นี่ฮะน้ำทองขึ้นนะครับน้ำทองกระจายนะครับอันนี้องค์ที่11นะครับผม สวยมากนะครับสวยมากนะครับองค์ที่11นะครับ ต่อไปองค์ที่12ครับองค์ที่12นะครับ ลมดำสวยๆนะครับ นี่องค์ที่12นะครับต่อไปองค์ที่13ครับเดี๋ยวขออนุญาตไปไวเลยนะครับอันนี้องค์ที่13ครับผิวหิ่งนะครับองค์ที่13นะครับผิวหิ่งสวยๆครับองค์ที่13นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์มาได้เลยนะครับ800นะครับ อันนี้องค์ที่13นะครับผม ต่อไปองค์ที่14ครับองค์ที่14นะครับ สวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์นะครับ องค์ที่14นะครับ ต่อไปองค์ที่15ครับ อันนี้องค์ที่15ครับ ต่อไปอีกองค์ครับหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับอันนี้องค์ที่16ครับ องค์ที่16นะครับ พระสวยนะครับพระสวยนะครับต่อไปมาดูเป็นจอบเล็กนะครับจอบเล็กนะครับผมก็เอาองค์ละ800นะครับนี่ฮะ อันนี้องค์ที่1ครับผม อันนี้องค์ที่1นะครับ800ต่อไปองค์ที่2นะครับ อันนี้องค์ที่2ครับผม800 บาท ต่อไปองค์ที่3นะครับ ไปไวๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับผม ต่อไปองค์ที่4ครับ สวยทุกองค์นะครับอันนี้องค์ที่4นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่5ครับ อันนี้องค์ที่5ครับผม ต่อไปองค์ที่6นะครับ องค์ที่6ครับ จอบเล็กจะมี6องค์นะครับมี6องค์นะครับ เนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยๆนะครับ6องค์นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ